เป็นหมาไม่ได้กัน
มันเป็นหมาอเมริกัน กินไส้กรอก กินไส้กรอกก่อน กินไส้กรอกก่อนนะแม่ กินแล้วลูกต้มเกียดกินไส้กรอกก่อน มันบ่แซ่บเลยจังได๋ มันมีกินพวกของนั่นแม่บ่กิน กินหมกกินเครื่องเทศ โอ้แม่คนอินเดียเนาะ เขาจะมาอินเดียเนาะ
หมาเล่าเนาะ
มา โอ้มีลูกเกดด้วยแม่ โอ้เขาผัด
มาบัดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแลงเป็นพราหมณ์เฒ่ามาขอพระนางมัทรี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พราหมณ์ตามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สั่นสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สั่งกบัญชา ดก เอาหันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเขาเป็นทรงบ่คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นฮักแท้บ่มีค่า เลยถือป่าทิ่มไว้สั่งหัวมันน้ำตาลังดินไหลทั้งสองแก้มเหลือใจแห้งถือแย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเหตุใจบ่ได้เด้อ ข่อยบ่แม่นบ่เวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมัทรีให้พามเฒ่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอ้ายไปได้ดอกบ่ต้องรอศาสนาขอฮักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอ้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  โอ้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  วัน นี้ ใจหักนางยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถือเขายังเอาตัวน้องบ่หวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันเก่าคือกอดสาวบัดนี้กอดขวดเหล้าได้นอนให้ใส่ แต่หมอน หากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรว่าหากเป็นได้อดเอาให้เรื่องเจ้าขึ้นว่าทาน แต่ว่าตัวเฮานั้นมันก็แค่คนบาปนะเรื่องบ่ได้ดอกลาทางอายนี่มันเจอ ห้อยบ่แม่นเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมัทรีให้พามเฒ่าต่อยเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอ้ายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอฮักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกัน โอ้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  โอ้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 